ดูประวัติคำขอเป็นเพื่อน พร้อมยกเลิกการส่งคำขอ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการ ดูประวัติคำขอที่เราเคยส่งคำขอเป็นเพื่อนนะคะ พร้อมกับวิธีการยกเลิกการส่งคำขอเป็นเพื่อน วิธีการก็สามารถทำได้ง่าย ๆ อันดับแรกให้เรากดเข้าไปที่ Facebook จากนั้นให้เราไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะทุกคน จะเป็นสัญลักษณ์คำขอเป็นเพื่อนนะคะ กดแตะเข้าไป จากนั้นให้เรากดไปที่คำว่าดูทั้งหมด ดูทั้งหมด และก็ให้เรากดไปที่จุดวงกลม 3 จุดมุมบนขวามือปั๊บ จากนั้นก็กดไปที่ดูคำขอที่ส่งแล้ว เราก็จะเห็นคำขอที่เราส่งเป็นเพื่อนกับบุคคล มีอยู่กี่คนมันก็จะขึ้นบอกนะคะ ว่ามีทั้งหมด 567 คน ที่เราได้ทำการส่งคำขอเป็นเพื่อนไป วิธีการยกเลิกการส่งคำขอก็ง่ายๆเลย ให้เรากดไปที่คำว่ายกเลิก ยกเลิกปั๊บแบบนี้ มันก็จะขึ้นยกเลิกคำขอแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ค่ะทุกคน ง่ายๆนะคะ กดไปกดไปกดไปเรื่อยๆ เพียงเท่านี้เราก็สามารถดูและเช็คได้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ